เป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลยนะครับว่าครั้งหนึ่งผมจะต้องมากราบครูบาให้ได้แล้ววันนี้ผมก็ได้มาถึงที่วัดของครูบาเรียบร้อยแล้วครับ ไปมาแล้ววัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย
พอหรือเปล่า
ไม่พอมั้งครับครูบา
เอออย่าไปเยอะผลิตไม่ทัน
<laughs>
วัดจะล้มละลายแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับวันนี้นะครับจะมาขอพบท่านครูบาอริยชาตินะครับมาขอกราบท่านนะครับที่อำเภอแม่สรวยนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบท่านครูบาทางด้านบนนะครับ นี่บริเวณรอบๆวัดนะครับองค์ซ้ายมือนี่นะครับก็เป็นพระอุปคุตนะครับ องค์หนามาก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับแล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับให้เราได้สักการะนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดด้านบนนะครับ ดูความสวยงามของวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ เป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลยนะครับว่าครั้งหนึ่งผมจะต้องมากราบครูบาให้ได้แล้ววันนี้ผมก็ได้มาถึงที่วัดของครูบาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันครับเชิญครับ ครับเราตอนนี้กำลังเดินขึ้นสู่ด้านบนนะครับของวัด แสงแก้วโพธิญาณนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ประตูซ้ายขวาก็จะมีเทวดานะครับ เหมือนกับว่า ยืน ให้พรเราอยู่นะครับ ไปมาแล้ว เข้ามาถึงนะครับเราจะเจอระฆังนะครับ ไปมาแล้ววัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย นี่นะครับเชิญครับ อยู่นู้นนะครับ
อ๋อตอนนั้น
ครับ
ตอนเป็นเจ้าคุณ
ครับแล้วก็ตอนนี้ ท่านก็เป่ากระหม่อมให้ผม
เออ
ตอนนี้นะครับเราได้พบครูบาอริยชาติแล้วนะครับ
อยู่ที่นานก็ได้คนเองครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้เจอนะครับแต่เราได้เจอท่านแล้ว
ครับ วันนี้จะขอบารมีหลวงปู่
หลวง
ครูบา
ยังไม่เป็นหลวงปู่ หลวงพี่อยู่
<laughs>
คือ ลูกๆหลานๆทำธุรกิจอยู่ ก็อยากให้ครูบากรุณา แต่บารมีให้ธุรกิจของลูกๆได้เจริญก้าวหน้าอันนี้
ได้ ทำอะไรโยมเอ๋ย
ทำคอนโดครับ
คอนโดที่บางแสนนะ
อ๋อ
ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนรักไปบวชที่อินเดียด้วยกัน
เออ อืม
ชื่อสรัญลักษณ์ประสานพันธ์เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งสระแก้ว
อืม
ครับอันนี้ก็ลูกๆ
อ่า
ผมมีความใฝ่ฝันอยากจะมากราบครูบา
ได้
ตั้งเป็น10 ปีแล้ว วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ผมรู้สึกตื้นตันมากเลยผมอยากมากราบท่านมากเลย
ดีใจมาก อืม
วันนี้ผมเป็นบุญวาสนาผมมากเลยครับ
อืม ดีเลยโยม อันนั้นก็มีเจ้าของอะไรคอนโดอะไรทำคอนโดโยม ที่พัทยาเหมือนกันนะโยม
ครับ
เพิ่งมาแต่ว่า มากับ ทหารเหมือนกันนะพลเอกเหมือนกันเลยโยม
ครับ ครับ นี่คุณพีรพลก็ทำอสังหาร่วม
เออ
เป็น
ด้วยกันครับ
เออ
ลูกเขยผม
อันนี้ลูกเขยอีกที
ครับ
ครับผม
ผมเป็นเพื่อนกับ
สงสัยจะชอบพระอะเนาะ
ครับ
โอ้โห
<laughs>
ได้เต็มแขนเลยของ
จะมาเพิ่มสายสิญจน์ที่ครูบาเนี่ยแหละครับ
ก็จะมาเพิ่ม ขอความเป็นสิริมงคล
ได้เดี๋ยวให้โยมเอ๋ยตรงนี้
ครับผม ครับผม
รวมกันเราตายหมู่แยกกันอยู่เราปลอดภัย
ครับผม
เพราะว่าโควิดนะโยม
ครับ
ไม่ได้ผูกมือมานานเหมือนกันนะโยม
โอ้สาธุวันนี้โชคดี
เดี๋ยวผูกให้ก็แล้วกัน
สาธุ
โยมกลัว
<laughs>
เพราะว่าครูบาเจอคนเยอะกว่าโยม
ครับ
อย่างเมื่อวานก็ จะมัน500-600 คนนะโยม
โอ้โห
บางวันก็เป็นวันละ500 คน400 คนช่วงนี้ยังไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่วันละพัน เสาร์อาทิตย์วันละ2,000 3,000ช่วงนี้โดนโควิดไปหายเกลี้ยงเลยโยม แต่ว่าเพิ่งเปิดวัดมา10 กว่าวันเองประมาณ17-18 วันเองโยมปิดมา5 เดือนกว่า
ผมอยู่ระยองพอดีเคยอยากจะไปกราบท่านเหมือนกันตอนที่ท่านครูบาไปที่นิพนธ์รีไซเคิลนะครับ
อ๋อ
อันนี้ผมว่าไม่มีโอกาสได้ไปพอดีจะไปปุ๊บก็ติดธุระติดงานวันนี้ก็เลย
มันไม่ถึงเวลาไงโยม
ไม่ถึงเวลาครับ วันนี้ได้ถึงเวลา
ครูบาก็ไปบ่อยนะระยองอะ
ครับ
เมื่อก่อนโยมที่ระยองมีเยอะ
ครับ
นะไป วัดแถววัดเนินพระ
ครับ
ดีโยม โอ้โหกล้องเยอะลำจังเลย แตะกันไว้อ่ะเดี๋ยวเสกให้ทีเดียว
ครับ
นะโมพุทธายะ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพระเจ้าประเสริฐเปิดด้วยนะโมพุทธายะโอมนะโมระเบิดเปิดทางอรหังพุทโธนะโมพุทธายะขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีดวงอภิมหาเศรษฐีเปิดบารมีเปิดโชคใหญ่เปิดกิจการงานให้คล่องเงินทองให้ไหลมาเปิดสติปัญญาขอให้สว่างไสว เปิดยศเปิดอำนาจเปิดวาสนา เปิดแสงสว่างเปิดหนทางให้เลี่ยนเกลี้ยงเปิดอุปสรรคปัญหาอย่าติดอย่าขาดขอให้งานดีเงินคล่องเงินทองไหลมานาชาดิตินาติดิชานโมพุทธายะขออัญเชิญท่านนันใจเศรษฐีงานาถาปินทิกาเศรษฐียสาเศรษฐีสุมนะเศรษฐีสุมังคละเศรษฐีโชติกาเศรษฐีเมนทกาเศรษฐีปฏิชัสสะเศรษฐีวิสาขามหาเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนวราพุทธศาสนาคำดลดานให้เงินทองไหลมานาจาริตินาติดิชานโมพุทธายะนาเมตตาโมกนาพุทธปานีทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะนะวนนะเวียนนะสถิตนาเสถียรนะจงเวียนมหากูเห็นนากูมันดังช้างรักงามปลารักน้ำมราชสีรักธรรมหาลองมากุสมิติมานี้มาเดียวแลสัพพสิทธิสิเนหาอุมิอุริมิอุสตตภาวะนาเมตตาโมกนาพุทธปานีทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะค้าขายจงร่ำรวยเงินทองจงไหลมานาจาริตินาติดิชานโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจาตถาคโตศิลาโภนิรันตลังสิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเม
สาธุ
จบดีนะ
ครูบาครับทีนี้
จะขายที่ หรือว่าขายคอนโด
ขายคอนโดให้หมดแล้วก็ที่หลายแปลงให้ครูบาช่วยแผ่เมตตาครับ
ตอนนี้ เหลือกี่ห้องเนี่ย
เหลือประมาณ70ห้องครับครูบา
70 ห้องไม่เยอะเท่าไหร่นะสัพพิโมโภมาจะมหาทิวาสเพยสาปรายันติโภมาจะมหาทิวาอภิลาภาพรตุเมมหาปุญโญมหาลาโภควันตุเมนิเตพาโหหาติพุทธมอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิราโกนายังวิราหิสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นะโมพุทธายะ หมดอยู่
ไม่พอขายใช่ไหมครับ
ไม่พอ เดี๋ยวทำเพิ่มอีกไม่
สาธุครับ
คือผม
ไม่มีเก็บ
ครับ
กับเพื่อนครับ
แล้วก็
<laughs> ให้
เอา
ขอบกระหม่อม
นั่น ดีนี่ก็รอดตายมาหลายรอบแล้วดวงแข็งดวงเราเนี่ยนะแนวเข้าชีวิต พอหรือเปล่า
ไม่พอมั้งครับครูบา
เอออย่าไปเยอะผลิตไม่ทัน
<laughs>
วัดจะล้มละลายแล้วไม่ดีนะ เมตตานะ
ครับหลังจากที่เราสักการะองค์ครูบาอริยชาติเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาใน วิหารหรือโบสถ์นะครับที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ ด้านในร่มรื่นมากนะครับเสียงกระดิ่งกิ้งกังกิ้งกังตลอดนะครับ ไม่มีคนเลยเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับขอพบเป็นกรณีพิเศษนะครับ นี่นะครับด้านในเข้ามาก็ จะมีเทวดา นะครับอยู่สองฝั่งข้างทางนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับจะเจอ องค์จำลองนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับ และองค์จำลอง ผมไม่มั่นใจว่าพระอาจารย์อะไรนะครับ งั้นเรามาขอพรพระประธานในโบสถ์ก่อนนะครับดูนะครับปิดทองลงรักสีทองสวยงามนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลพร้อมครอบครัวและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ วันนี้ ลูกช้างหรือข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาสักการะ พระพุทธรูปประจำโบสถ์วัดพระแสงแก้วโพธิญาณขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ได้โปรดดลบันดาลให้กับผม และครอบครัวพร้อมผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนากิจการงานใดๆสำเร็จทุกประการณบัดนี้เถิดสาธุสาธุ บรรยากาศภายในวัดนี่ร่มเย็นมากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมใฝ่ฝัน มาเป็นน่าจะเป็นหลัก10 ปี ที่อยากจะมากราบครูบาอริยชาตินะครับที่วัดแสงแก้วโพธิญาณแห่งนี้นะครับวันนี้สิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมหวังก็สำเร็จนะครับด้านในโบสถ์นะครับก็มี รูปภาพนะครับของครูบาอริยชาติ เมื่อหลายปีก่อนนะครับที่ผมมาเมื่อ 3-4 ปีก่อนผมได้มาผมก็ได้ถ่ายแค่รูปนี้เองแต่วันนี้ผมได้พบกับท่าน รู้สึกบารมีท่านสูงมากนะครับรู้สึกว่าปลาบปลื้มมากยินดีมากแล้วก็ดีใจมากนะครับ หลังจากเราลงจากพระอุโบสถแล้วนะครับกราบสักการะแล้วนะครับเราก็เดินมาด้านข้างนะครับ ก็ มีสถานที่ ร่มเย็นนะครับ ดูนะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มมีการปล่อยน้ำ ให้ชุ่มชื่นตลอดเวลานะครับ ชุ่มชื่นมาก นี่นะครับ ดูด้านนี้นะครับ ให้ชุ่มบรรยากาศชุ่มชื่นนะครับ แต่ โบสถ์หลังนี้ผมไม่ทราบเรียกถูกหรือเปล่า ตอนนี้ปิดนะครับเหมือนกับว่าไม่ให้มีการเข้าไปด้านในนะครับ แต่ดูบรรยากาศนะครับต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับสวยมาก นะครับ ครับกับ EP นี้นะครับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับและผู้ติดตามมาสักการะนะครับ ครูบาอริยชาตินะครับแล้วก็พระประจำในโบสถ์วัดโพแสงแก้วโพธิญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ ที่ครูบาอริยชาติได้ให้ศีลให้พรก็ขอให้ถึงกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับกิจการใดๆสำเร็จทุกประการนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ